ถวาย
ใครยังไม่ได้มาเข้าเฝ้ากูอีก
ฝ่าพระบาท ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอถวายโลงเย็นพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ความร่มเย็น
ความร่มเย็น
เก็บไว้ให้คนอื่นเถอะ
วันนี้หม่อมมาช้าไปนิดหนึ่ง
เพราะอะไรวะ
ทำไม
อิสิริพาไปเข้าหลังวัด จับ จี พี เอส มาที่ผายพาเข้าป่า มันให้หม่อมข้ามสะพานไม้มาพระเจ้าค่ะ ก้องแข้งก้องแข้งก้องแข้ง หน้าลูกหน้าเมียลอยเต็มน้ำเลยแหละ แต่หม่อมก็ต้องมาเพราะหม่อมคิดถึงฝ่าบาท
อีซิลิ
อิสิริ
ที่ตัดผมสั้นน่ะเหรอ
ใช่เปล่า
กูก็ไม่เคยเห็นหน้ามันสักที ได้ยินแต่เสียง ห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย สัตว์พาเข้าป่า
ไม่เป็นไร กูจะถามมึงหน่อยแล้วกัน
ว่า
ไอเห็นหมี
กูชื่ออะไรนะ
เห็นหมี
ก็ไอหมื่น
หมื่น
หมื่นเห็นหมี
ทำไมต้องเอาอะไรเหม็นๆมาอยู่กับกูมั่ง เห็นหมี
เห็นหมี
พระเจ้าค่ะ
พระบิดาสั่งให้ทหารทุกคน ขึ้นเฝ้ากูกี่โมง
สามโมงเช้าพระเจ้าค่ะ
ไอเนี่ยโดนแน่พี่
สามโมงเช้า
โดนพระเจ้าค่ะ
แล้วมึงมาเข้าเฝ้ากูกี่โมงวะ
หกโมงครึ่ง
พี่
เออ ขอได้เช้าลงท่าน
อะไร
เก้าฉันขอเคลียร์พี่ค่ะเฮ้ย
ปัญหาเยอะ
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงบ้าไปแล้ว
อะไรมึง ไม่บ้าหรอก
กูกูมาก่อนมึงนะ
ทำไม
กูสามโมงสิบห้านาที
แล้วเป็นไงอ่ะ
แล้วมึงเนี่ย จะมาหกโมงได้ยังไงวะ
ก็หกโมง
มึงมีนาฬิกาไหมเนี่ย
ใส่มาอยู่เนี่ยนี่
ไหนนาฬิกา เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ
เป็นไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้
ก็มันเป็นไปแล้ว
มันเป็นได้ยังไงแล้ว
ที่ไผ่นาฬิกากูตาย บ้าไปเนี่ยมึงเนี่ย
นาฬิกามึงตาย
เออแม่งมาเถียงคนลัน
งั้นมึงก็ต้องโดนเพราะมึงมาที่หลังกู
หก
หกโมงครึ่ง
มึงมาเข้าเฝ้ากูกี่โมง
หกโมงครึ่ง
โดน
มึงรอด
พี่
ขนาดหลงนะเนี่ยยังไม่โดนเลย
และอีกคู่แก่ๆป่านนี้เหรอ
ดวงมันดีวะ
มันยังไม่มาเข้าเฝ้ากูอีกหรือไง
รอสักครู่นะพระเจ้าค่ะ วันนี้เป็นวัน
มันหายหัวไปไหน
วันนี้วันสำคัญ
เป็นไงแม่นู่น ข้างในนู่นหล่อไหมล่ะ หล่อไม่ใช่ใครเลยลูกชายฉันเอง โอ้ยิ่งโตยิ่งหล่อมันจะไปหล่อติดใครได้มันก็หล่อติดฉันนั่นแหละ เข้าไปหาลูกซะหน่อย ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
โดนแน่นอน
ราชบุตรสิงห์เพชร กระหม่อมราชครูผาภูมิมาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
เขาให้มาขึ้นเป้ากี่โมง
เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋ออันนี้
เขาไม่ได้เล่นด้วย
อันนี้แม่กู แม่หยอก หยอกแม่
อ้าว
ครับ
ไอ้ครู
พระเจ้าค่ะ
มึงมาเข้าเฝ้ากูแล้ว
พระเจ้าค่ะ
กูรอมึงอยู่นานเลยครู <laughs> ทหารทุกคนมาเข้าเฝ้ากู สายไปบ้าง สองสามนาที กูทำโทษมัน ตบมันบ้าง ไม่ก็เตะมันบ้าง แต่ถ้าหากว่าให้กูทำกับมึงแบบนั้น มันก็จะดูกระไรอยู่ มาเข้าเฝ้ากูสาย มึงไปทำอะไรมาวะ
ขอเดชะพระยาเป็นสำคัญ ที่กระหม่อมไม่ได้จะครูมาขึ้นเฝ้าราชา เนื่องด้วยกระหม่อม มัวไปหาสิ่งของสำคัญ ที่จะนำมามอบให้กับพระองค์ท่านพระที่เจ้าค่ะ
ไอ้ครู
พระเจ้าค่ะ
มึงเคยให้คำสัญญากับพระบิดากูไว้ว่าอย่างไร ยามใด ที่กู อายุครบสิบหกพระชนสา มึงจะให้อะไรกับกู
ฝีมือเพลงดาบเพลงทวน ที่กระหม่อมราชครูต้องทูลถวายพระเจ้าค่ะ
สิบแปดพระชนสา
ตำรับตำราพิชัยยุทธ พิชัยสงคราม บัดนี้กระหม่อมนำมาขึ้นเฝ้าแล้ว นี่พระเจ้าค่ะ
ของเก่านะพระเจ้าค่ะ รักษาให้ดีๆ เปิดเบาๆนะเจ้า
และถ้ายามใดที่กู อายุครบยี่สิบพระชนสา มึงจะให้อะไรกับกูไอ้ครู
สิ่งที่กระหม่อมต้องทูลถวาย นั่นก็คือหัวของกระหม่อมไอ้ราชครูผาภูมิพุทธเจ้าค่ะ
<laughs> รอให้ถึงวันนั้นซะก่อนเถอะ วันที่กูอายุครบยี่สิบพระชนสา ไอ้ครู กูจะเป็นคนนำตัวมึง ขึ้นสู่หลักประหาร แล้วกูสิงห์เพชร จะตัดหัวมึง ด้วยมือของกูเอง
ไอ้ทรพี
พูดอะไร
กูบอกศรรามเรื่องตัวนี้ดี
วันนี้กูไม่มีอารมณ์ ที่จะซ้อมเพลงดาบเพลงทวน กูจะขอตั้งคำถามง่ายๆกับมึงเลยไอ้ครู มึงช่วยตอบให้กู ชื่นใจหน่อยสิ กูอยากจะรู้ว่า ครูกับศิษย์ ใครมันเก่งกว่ากันวะ
ตั้งแต่กระหม่อมราชครูเกิดมา ไม่เคยเห็นศิษย์คนไหนเก่งเกินไปกว่าครู เพราะฉะนั้น ครูย่อมเก่งกว่าศิษย์พุทธเจ้าค่ะ
ศิษย์เก่งกว่า
ครูเก่งกว่า
ศิษย์เก่งกว่า
ครูเก่งกว่า
ศิษย์เก่งกว่ามันจะเก่งกว่า ไอ้ครู
โดนจนได้
ไปทำเลย เก่งกว่าพระเจ้าค่ะ
เมื่อถูกลูกชาย ตบหน้า เหมือนคนที่บ้า นั่งบน
ไอ้มืด
พระเจ้าค่ะ อะไรวะ
เฮ้ยแชมป์แชมป์อะไร อะไร
พี่นึกว่าไอ้เต๋าเป็นตัวอะไร
ทำไมตัวอะไรอ่ะ
เป็นตัวรองส้นตีนเฮ้ย บุปะไอเกต
เฮ้ยพี่สิ พี่เกต
พี่เกต
พี่เกตเมื่อถูกลูกชายตบหน้า
ศิษย์ต้องเก่งกว่าอยู่แล้ว
เหมือนคนที่บ้า นั่งบน ไอ้ลูกชั่ว หรือตัวตน
ใครเก่งกว่า
จำเป็นต้องทน ต้องท้อง
มันแน่นอน
มันเหิมเกลิมเหิมบาปมา ได้หยาบหยาบ ให้ใคร สักวันหนึ่ง มึงต้องตายไปสู่อบาย ลงบ่อ เหมือนเราเป็นคน สร้างปัญหา
ใครเก่งกว่า
มาส่งไอ้หมา ขึ้นหอ ครูเก่งกว่า
ศิษย์เก่งกว่าไอ้ครู
ครูเก่งกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก็โดนอีก
ทุยไอ้ครูใจร้ายมึงพูดได้ เสียงดัง กูเจ็บหู เสียจัง ไม่น่าจะฟัง สักข้อ มึงพูดอะไร ง่ายๆไม่ตรงใจ กูเลย
ครับ
มาพูดหน้าตาเฉย
ครับ
มาอ้างเอ่ยเป็นช่อ
ครับ
ทำไมใช่ครู แล้วละก็ จะฟันคอ ด้วยดาบ มาพูดจา จวงจา อยากจะเอาดาบ ไปจ่อ ด้วยความเคารพเพียง ปกป้อง สำหรับไอ้ป่า ปีจอง
ปิ่นเพชร มึงให้ทำได้ขัดใจกูสิ
สร้างความเสียใจกับราชครูผาภู
ชอบพูดให้หลุด